ทำไมสัญญาณไฟจราจรต้องเป็นสีแดงเหลืองและเขียว ไฟจราจรถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่คนขับรถคุ้นชินกันดี เพราะไม่ว่าเราจะไปที่ไหนบนท้องถนน ต่างก็ต้องเจอสิ่งนี้อย่างแน่นอน แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมไฟจราจรถึงเป็นสีแดง เหลือง และสีเขียว เป็นสีอื่นไม่ได้หรอ เริ่มแรกไอเดียของสัญญาณไฟจราจรเริ่มขึ้นในประเทศอังกฤษ ณ มหานครอย่างลอนดอน โดยเริ่มจากการทำป้าย stop และ go ก่อนซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยเปลี่ยน อย่างไรก็ตามการใช้ข้อความนั้นแม้จะทำให้ท้องถนนมีระเบียบมากขึ้น แต่ก็ยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร จึงได้มีการปรับไปใช้สัญญาณไฟแทน แม้ว่าชาวอังกฤษจะเป็นชนชาติแรกที่คิดค้นสัญญาณไฟจราจร แต่คนที่เอาไปต่อยอดให้สัญญาณไฟจราจรแบบที่เรารู้จักกันแบบทุกวันนี้คือ ชาวอเมริกัน โดยที่แรกที่มีการใช้สัญญาณไฟจราจรแบบไฟฟ้านั่นก็คือซานฟรานซิสโก ซึ่งในตอนแรกนั้นมี 2 สีคือ สีแดงและสีเขียว เนื่องจากเป็นสีที่แสดงถึงความระมัดระวัง ก่อนที่ในภายหลังจะมีการเพิ่มสีเหลืองเข้ามา เพื่อลดอุบัติเหตุ และสร้างการตระหนักให้กับผู้ขับขี่มากขึ้น โดยให้ไฟสีนี้มีความหมายในการระวังหรือเตรียมตัว หลังจากนั้นมาสัญญาณ 3 สีนี้ก็ได้รับความนิยมในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย และคำถามต่อมาก็คือ ประเทศอะไรใช้สัญญาณไฟจราจรสีฟ้า